Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องปีโป้นะครับปีโป้เป็นน้องหมาลาบราดอร์นะครับที่ขี้เกียจนะครับและเจ้าของเนี่ยเคยดูคลิปของผมมาก่อนนะครับก่อนจะส่งมาเรียนเนี่ยเจ้าของเคยเดินลองนะครับเดินอยู่ walk เองดูนะครับน้องหมาก็จะมีอาการที่เขาเรียนรู้เจ้าของครับเช่นนั่งนะครับเจ้าของก็จะไม่กล้าลากหรือจูงต่อหรือลากหรือจูงไปแล้วครับน้องหมาไถลไปกับพื้นน้องหมาก็จะเริ่มรู้สึกกลัวนะครับการเดินหรือจะ walk นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องตีโจทย์น้องหมาตัวนั้นให้ออกก่อนครับ ไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาครับน้องหมาจะมีคำตอบให้คุณเสมอครับมาดูนะครับว่าเจ้าของเนี่ยจะค่อยๆนะครับทำให้น้องปีโป้เดินตามได้หรือไม่แต่พยายามดูที่คลิปนะครับน้องปีโป้ก็จะมีอาการที่เรียนรู้ครับว่าถ้าไม่เดิน เจ้าของนะครับจะมีการตอบโต้ยังไงเพราะฉะนั้นคือแล้วเรามาลองดูนะครับการลด defense เวลาอยู่ซ้ายถ้าน้องหมานะครับเริ่มรับรู้ได้ว่าเจ้าของเริ่มชี้นำเป็นแล้วนะครับจะมีการลด defense เกิดขึ้นคลิปนี้จะเป็นดูนะครับวิธีการค่อยๆทำให้น้องหมายอมเดินนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมพร้อมกันครับ
แล้วพี่ก็หยุดที่เส้นหันข้างหน้าเข้ากล้องนะครับอยู่ตรงนี้ตรงเส้นหันหน้าเข้ากล้องแล้วพี่คราวนี้พี่พยายามให้เจ้าปีโป้อยู่ซ้ายมือพี่ลองดูก่อน warm เล่นดึงไปดึงต่ำๆครับพี่เท้าหัวไหล่มัน ให้มันอยู่ซ้ายมือแล้วพี่หย่อน แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน แค่นี้นะ จะเห็นนั่งนะครับลด defense หูไม่โอเค eye contact คือเกิดคือจะมองหน้าพี่เขาถ้าพี่ชี้นำโดยที่มาทางกลางๆมันจะมอง ที่หนักเกินไปมันจะก้ม ที่เบาเกินไปมันไม่สนใจแต่ถ้ามันมีจังหวะมองแปลว่าพี่มันเลิศได้ความน่าสนใจจากเขา มันพยายามต้านครับมันมีแรงต้านใช่ไหมครับ ดึงซ้ายไม่ล้ำหน้าแล้วพี่หย่อนพอเข้าที่ปุ๊บหย่อนไปก่อนไม่เป็นไร มันเพิ่งกินข้าวมาด้วยแหละผมไม่อยากให้ดึงเยอะเดี๋ยวอ้วก มันเพิ่งกินข้าวตอน7 โมง 8 โมงไม่รู้มันย่อยยังไงครับ ดีครับนั่งรถ defense ดีสวยสวย ดีครับ ผมถือว่าดีมี eye contact แต่มีอาการแอบข่มกัดเลียทับพิงกุมารข่ม
สวยมาเลยมา มันเดินมาเลยมาเลยมาเลยมันเดินอยู่มันเดินอยู่ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนนะหมาอยู่ซ้าย หมาอยู่ซ้ายทำยังไงก็ได้ให้หมาอยู่ซ้ายก่อนอยู่ในช่องแล้วหมาอยู่ซ้าย
พี่บอกว่าทำไมชีวิตฉันต้องมาทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> โอเคดีครับ เอาก่อนนะให้เห็นก่อนว่าพี่อ่ะถ้าพี่เอาจริงปีโป้มันยอมปีโป้มันเดินนะครับเดี๋ยวคราวเนี้ย เดี๋ยวให้พี่ทำอีกสักทีหนึ่งแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?